สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้จะนำเสนอในหัวข้อที่ว่าหาจุดกลับตัว M Tops และ W Bottoms ด้วย Bollinger Bands นะครับ ก็ต้องบอกว่าท่านี้เป็นการหาจุดกลับตัวนะครับ เรียกว่าตัว M Top หรือว่า W Bottom เนี่ยนะครับ ถ้าถ้าเอาแบบเอาคล้ายๆนะก็คือเป็นคล้ายๆ pattern Double Top กับ Double Bottom เนี่ย แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับ เป็นรูปแบบ M Top กับ W Bottom นะครับ ก็ผมไปเอารูปแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าเอ่อรูปแบบนี้ต้องแบบว่าเป็นหนึ่งในการกลับตัวของเอ่อ Price Pattern นะครับ มันมาจากกฎ ยี่สิบสอง ข้อนะครับในการเทรด Bollinger Bands นะครับของจอห์น Bollinger ที่เขียนไว้บนเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับเอ่อมันอยู่ในข้อที่ ห้า นะครับ ข้อที่ ห้า Bollinger Bands สามารถใช้ดู Price Patterns เช่น M Tops W Bottoms แล้วก็ Momentum Shift และอื่นๆได้นะครับ เดี๋ยวเรามาหาตัว M Top กับ W Bottom กันนะครับ โดยใช้ตัว Bollinger Band นะครับ ก็ใครที่อยากสนใจอ่านกฎ ยี่สิบสอง ข้อก็สามารถไปที่เว็บไซต์ lucid trader dot com ได้นะครับ เดี๋ยวโพสต์ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ อันนี้คือเขียนจากคนที่สร้าง Bollinger Band ขึ้นมาเลยนะนะครับ คือก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับ อย่างแรกนะครับในการหาตัว M Top กับ W Bottom นะครับ ก็อยากให้ตั้งค่ากราฟกันก่อนนะครับ ให้ตั้งค่ากราฟกันนะครับ คือให้ใช้ราคาปิดนะครับ เพื่อดู pattern ได้ง่ายขึ้น ให้ดูให้พอดกราฟเป็นราคาปิดนะครับ จากเดิมเป็น candlestick ใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็นราคาปิด ใช้ราคา close นะครับในการเป็น line chart นั่นเองเป็น line chart แล้วก็เรียกเครื่องมือ Bollinger Band ตั้งค่า ยี่สิบ กับสองนะครับ ยี่สิบ ก็เป็นเส้นค่าเฉลี่ยใช่ไหมแล้วก็ สอง ก็ standard deviation ที่ สอง นะครับ ก็เป็นค่า default นั่นแหละนะครับ อ่ะมาดูนะครับในการหาตัว M top กับ W bottom M top กันก่อน อ่า มันจะมีอยู่ สาม จังหวะ สาม จังหวะนะครับ จังหวะแรกนะครับ ในช่วงที่ราคาเนี่ยดีดตัวขึ้นไป swing high นะ swing high เนี่ยนะครับทำ high นะครับ ทะลุกรอบ Bollinger Band นะครับ ทะลุกรอบ Bollinger Band ขึ้นไป ในรอบแรกนะ ในรอบแรก พอย่อปุ๊บกลับลงมา พอการขึ้นทำ high ใหม่ swing high รอบที่สองเนี่ย รอบเนี้ยจะไม่ออกนอกกรอบ Bollinger Band แล้วทำ high ใหม่ คือคือในทางทฤษฎีคือทำ high ใหม่หรือว่าเท่ากันก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องอยู่ในกรอบ Bollinger Band อ่านะครับ จากนั้นเนี่ยก็ปรับตัวลงและยืนยันการกลับตัวด้วยการทะลุเส้นกลางลงไป อ่า อันนี้เป็นหน้าตาของ M Tops นะครับ ก็คือรอบ swing high รอบแรกคือทะลุกรอบ Bollinger Band ออกนอกกรอบ ส่วนรอบที่สองเนี่ยอยู่ในกรอบ จากนั้นก็ confirm ด้วยการทะลุเส้นค่าเฉลี่ยลงมานะครับ เรามาดู W bottom นะครับ ตรงกันข้ามเหมือนกันนะครับ แค่ตรงกันข้ามกันนะครับ คือรอบแรกลงขาแรกเนี่ย swing low เนี่ย ออกนอกกรอบ Bollinger Band พออีกรอบหนึ่งราคาลงมาที่จุด swing low เดิม อาจจะลงต่ำกว่านิดนึงก็ได้นะ แต่ว่าพอเป็น swing low เนี่ยของรอบเนี่ยต้องอยู่ในกรอบ Bollinger Band จากนั้นก็ปรับตัวขึ้นทะลุเส้นกลาง ยืนยันรอบการขึ้น อันนี้ M top เนี่ยจากขาขึ้นสู่ขาลง ส่วน M W bottom เนี่ยจากขาลงสู่ขาขึ้น ก็คล้ายๆตัว Double Top กับ Double Bottom นะ แต่ว่าเราใช้ Bollinger Band เข้ามาเป็นตัวกำหนดรูปแบบนี้นะครับ ทำไมรูปแบบนี้ถึงกลับตัวได้รู้ไหมครับ มันมาจากการเปลี่ยนของโมเมนตัม มาจากการเปลี่ยนของโมเมนตัม จะคล้ายๆ Divergence เนี่ยตอนแรกโมเมนตัมมาแรง มันออกนอกกรอบใช่ไหม การขึ้นขาแรกนะ แต่พอขาที่สองเนี่ยโมเมนตัมมันเปลี่ยนแปลงไป มัน มันไม่ มันไม่แตะขอบ มันไม่แตะกรอบ Bollinger Band แล้ว มันไปไม่ถึงกรอบด้วยนะครับ แล้วก็ย่อตัวกลับมา เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนของโมเมนตัมที่แบบเปลี่ยนไป มีโอกาสกลับตัวเกิดขึ้นนะครับ โดยเราสามารถประยุกต์เพิ่มเติมได้นะครับ คืออาจจะใช้การยืนยันด้วยการ break จุดสวิง ไม่ต้องรอตรงเส้นกลางก็ได้ เนี่ยครับ จุดสวิงรอบเนี้ย พอลงมา เรียกว่า neckline อ่า ปุ๊บ ก็ confirm แล้วครับ double bottom เหมือนกันเนี่ย มันจะเร็วกว่า สัญญาณมันจะ มันจะเทรดเร็วกว่านะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ M top กับ W bottom นะครับ เป็นการหาจังหวะการกลับตัวนะครับ โดยสังเกตจากการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมนะครับ ก็สิ่งที่เราควรพิจารณาเนี่ยครับ คือรอบระยะห่างสวิง รอบสวิงของราคาด้วยนะ ไม่ควรจะกว้างห่างจนเกินไปนะครับ แล้วก็ เอ่อ ระ ระดับราคาเนี่ยไม่ควรจะต่างกันเกินไป แตกต่างได้ไม่ต้องเป๊ะ แต่ว่าไม่ควรจะต่างกันเกินไปนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นหน้าตาของรูปแบบ M top W bottom เราสามารถนำตัวนี้ไปประกอบการเทรดได้นะครับ ใส่เงื่อนไขการเข้าออกนะครับ เพิ่ม ตัวให้มันให้ให้มัน ให้มันชัดเจนไปเลยว่าเราจะเข้าออกตรงไหนอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้เป็นไอเดียนะครับในการสร้างกลยุทธ์การเทรดนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่านก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ